สวัสดีครับ อ่ะ ห่างหายจากคลิปไปนานนะครับอันนี้ลูกค้ามาติดที่ลพบุรีนะครับ ท่านใดที่อยู่ลพบุรีนะครับก็สามารถ นัดติดตั้งได้นะครับ คันนี้ติดตั้งกับสามหกศูนย์นะครับ เป็นพ่วงแม่ลูกครับผม กับกล่อง Dinobox นะครับเดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันภายในกล่องนะครับ อันนี้เป็นโหมด เอ ไอ นะครับติดตั้งแล้วไฟไม่มี โชว์นะครับ โหมด เอ ไอ นะครับ ดูความเร็วนะครับความเร็วรอบ โหมด เอ ไอ โอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นโหมด F อ่าโหมด F เดี๋ยวมาดูคันเร่งศูนย์นะครับ คันเร่งเดิมๆ นี่นะครับ เท้า อ่าสังเกตนะครับเท้ากับวันรอบนะครับคันเร่งเดิมนะครับวันนี้คันเร่งเดิม อ่าผมจะปรับไปที่หกสิบนะครับ ประมาณหกสิบนะครับ ขับขับอ่ากำลังสบายนะครับขับ โหมดกำลังสบายอ่าดูเท้ากับวันรอบใหม่นะครับ อาจจะผิดกันนะครับกับคันเร่งเดิมรอบฟาดไวนะครับ ขึ้นไวครับ อ่า สายบรรทุกนะครับ ราคาเบาๆครับราคาน้ำอัดลม สามารถปรับได้ถึงเก้าสิบเก้านะครับ อ่านี่เก้าสิบนะครับ ดูรอบฟาดนะครับ อ่าศูนย์นะครับ นี่ครับแทบจะไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าผมจะกอรอบให้ดูนะครับ อ่าความแรงของคันเร่ง นี่นะครับผมจะกอรอบไว้ประมาณนี้ครับ แช่เท้าไว้นะครับ ผมผมไล่เบอร์นะครับ สิบนะครับยี่สิบ สามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะครับ อ่า เหยียบแช่ไว้นะครับ รอบฟาดครับ โอเคครับผม ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นโหมด S เป็นโหมดปิดควันนะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆไม่ใช้งานนะครับ โหมดปิดควันก็สำหรับคันไหนที่ใส่ด้านล่างมานะครับหรือว่า remap มา ปิดควันได้อยู่ปิดควันอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รับประกันครับ โหมด H เป็นโหมดเดินหอบนะครับมีให้สิบสี่เสียงครับ อ่า คันนี้ก็จะเป็น รถเดิมๆครับ ลูกค้าจะไม่ใช้งานหอบมีให้ทั้งหมดสิบสี่เสียง ก็ ทุกเสียงนะครับสามารถเพิ่มความดังหอบได้ครับ สิบสี่ระดับครับ โหมด U เป็นโหมดล็อกรอบนะครับ สายบรรทุกสำหรับวิ่งไกลนะครับ เมื่อยเท้าหรือว่าต้องการใช้โหมดนี้สามารถใช้งานได้นะครับ เป็นโหมด cruise control ได้ครับ ล็อกความเร็ว โหมด L เป็นโหมดล็อกขาคันเร่งกันขโมยครับ โหมดนี้ก็ ความปลอดภัยครับ จอดเข้าบ้านหรือว่าจอดนอนสามารถล็อกโหมดนี้ไว้ได้นะครับ โหมด E เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมด Eco ประหยัดน้ำมัน เข้าโหมดนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับ โหมดนี้ก็จะหน่วงๆนะครับ ใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราเหยียบคันเร่งเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะตัดเป็นขาคันเร่งเดิมให้เรานะครับ เพื่อเป็นการเร่งแซงครับ โหมด E นะครับ โหมด O เป็นโหมดกระเลื่อนเท่าไหร่นะครับ โหมดนี้ เข้าโหมดนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ โหมดนี้จะลดแรง torque ของรถเรานะครับ ฝนตกถนนลื่นสามารถใช้งานได้นะครับ โหมดนี้ เราจะกลับมาที่โหมด เอ ไอ ต่อนะครับ แล้วก็ F กล่องเล่นง่ายครับ กดปุ่มเมนูหรือว่าปุ่ม step สามารถเลือกใช้งานได้เลยครับ ปุ่มเมนูก็เลือกแต่ละเมนูที่เราจะเล่นนะครับ ปุ่ม step ก็คือปุ่มเพิ่ม ตัวเลขนะครับ กล่องใช้งานไม่ยากครับ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบ บาทครับ คุ้มๆครับผม อ่านี่ครับ ติดตั้งง่ายครับ สั่งซื้อไปติดตั้งเองก็ง่ายครับผม มีคลิป มีคู่มือการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับ หรือไม่เข้าใจสามารถโทรมาสอบถามได้ครับ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ย้ำนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ไม่แพงนะครับ สายบรรทุก การรับประกันครับกล้าการันตีว่าใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีนะครับ สนใจติดต่อหรือว่า inbox เข้ามาทางในเพจได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด แปด สาม ครับ Dinobox อยุธยาครับ หรือว่าปรึกษาได้นะครับ รถก๊าซรถแก๊ส ดีเซลเบนซิน กระบะเก๋ง ใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ